นี่มันโรงเรียนปิดแปลกๆ นักเรียนข้างในเป็นเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบหก ปีทุกคน ไม่ต้องเข้าเรียนหรือเรียน งานประจำวันของพวกเขาคือการดูแลผิวของพวกเขา ล้างหน้าหน้ากล้อง ขัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อไฟเขียวติดเท่านั้นจึงจะถือว่ามีคุณสมบัติ หากคุณพลาดเวลาล้างหน้ารปภจะถูกจับไปลงโทษ แป๊บเดียวสาวๆ ก็โตเป็นสาวใหญ่แล้ว เมื่อโตขึ้น พื้นที่พวกเขาอาศัยอยู่ก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน จนกระทั่งย้ายมาอยู่ที่ชั้น สิบหก อาจารย์หญิงบอกไว้ คลาสทั้งหมดที่นี่จบลงแล้ว อีกไม่นานคนรวยจะรับไปเลี้ยง สาวๆ ตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะโมนา เพราะเธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุดที่นี่ แต่ลูซี่เพื่อนร่วมชั้นกลับหวาดกลัว เธอบอกโมนาว่าอย่ากินวิตามินของเธอคืนนี้ แต่ก่อนที่เธอจะอธิบายได้ เพื่อนร่วมชั้นอีกคนเดินเข้ามา ไม่นานก็ถึงเวลากินยา โมนาด้วยความสงสัย หันหน้าเข้ากล้องแล้วกินยา แล้วก็เข้าห้องน้ำอย่างเงียบๆ คายเม็ดยาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่นานโมนาก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เธอก็บอกฝันดีกับผู้หญิงข้างๆเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบจากสาวอื่นเลย ณ จุดนี้ลูซี่ลุกขึ้นบอกว่าไม่ต้องกรี๊ดแล้ว พวกเขาจะไม่ตื่น เพราะยาที่กินไปไม่ใช่วิตามินเลย เป็นยานอนหลับ ทันทีที่เธอพูดว่า เสียงฝีเท้ามาจากโถงทางเดิน ลูซี่รีบกลับไปที่เตียงของเธอ แค่เห็นอาจารย์หญิงกับรปภสองคนเข้ามา ภายใต้การจัดการของอาจารย์หญิง ยามพาโมนาและเด็กหญิงอีกคนออกไป พวกเขาถูกพาไปที่เล้า แล้วอาจารย์หญิงก็พาคู่เฒ่าเข้ามา และได้แนะนำคุณงามความดีของสองสาว ผู้ชายตกหลุมรักโมนาคนสวยทันที เมียหน้าแก่ก็อิจฉา ยันสาวอื่น แล้วโมนาก็ถูกส่งกลับห้อง แต่แล้วเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้น